สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวานนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ใกล้ซอยงามวงวานสามสิบนะครับเข้าซอยงามวงวานสามสิบมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เอาครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า kawasaki Z เก้าร้อย นะครับอ่าพี่หนึ่งกำลังเช็ดอยู่เลย โอเคครับคันนี้ kawasaki Z เก้าร้อย นะครับปีคศสิบเจ็ดจดสิบแปดครับสีเขียว สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวาน ของแต่งเล็กน้อยนะครับ ข้างบนก่อนเลยปั๊มบนนะครับเป็นของนิชินนะครับเป็นนิชิน ชิวหน้าแต่งนะครับ การ์ดหม้อน้ำมีสปอตไลท์คู่หนึ่งนะครับ เจ้าของอยู่ต่างจังหวัดต้องใช้ไฟเยอะหน่อย ครอบ เฟรม Kevlar นะครับ ท่อ slip-on นะครับ ท่อแต่ง ตามด้วยท้ายสั้นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ยาง สภาพใช้ได้อีกนาน ตรงโคนหลังก็ Kevlar นะครับโซ่สเตอร์ยังใสๆอยู่นะครับ สีเขียวใสๆนะครับ กระจกปลายแฮนด์ ครับมาดูเรือนไมล์กันดีกว่า คันนี้มาอยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟังเสียงกันเลย เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ